ครับเมื่อไม่นานมานี้ผมก็ได้ทำการสร้างกลุ่ม Discord ใหม่ขึ้นมาครับผมเนื่องจากว่ากลุ่ม Discord เก่านั้นเป็นรหัสที่ผมเคยตั้งไว้แต่ว่ารหัสนั้นผมหายไงผมจึงไม่สามารถที่จะปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์กลุ่มเดิมของผมขึ้นมาได้และเมื่อวานนะครับผมก็ได้ทำการสร้างกลุ่มใหม่ที่มีชื่อว่าลัทธิปีศาจแดงครับผมซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ สิบสี่สิบห้า คนแล้วครับที่เข้าร่วมกลุ่มลัทธินั้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผมนั้นสร้างแต่ละห้องนั้นเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย let's go โอเคครับ นี่ก็จะเป็นหน้ากลุ่มของลัทธิปีศาจแดงครับผม ซึ่งผมนั้นเป็นคนเอ่อควบคุมกลุ่มส่วนน้องผมนะครับมีหน้าที่ในการตั้งกฎและก็ดูแลกฎของกลุ่มนี้นั่นเอง ซึ่งมันจะอยู่ห้องคำว่า rule ครับผม rule ที่แปลว่ากฎนะครับ ถ้าเกิดว่าผมนั้นเอ่อทิ้งลิงก์แล้วคุณผู้ชมเข้ามาครับผมทุกๆคนจะเข้ามาที่กลุ่มห้องต้อนรับเหล่าสาวกหน้าใหม่นั่นเอง ซึ่งเป็นสาวกหน้าใหม่ที่ได้รับการรับรองแล้วว่าเป็นสมาชิกใหม่สำหรับช่องกลุ่มลัทธิปีศาจแดงครับผม ซึ่งพวกเขาเหล่านี้นั้นก็จะมาโบกมือทักทายทุกๆท่านนะครับผมอาเป็นไงเยอะแยะเลยเนี่ย <laughs> โอ้โฮสมาคมลัทธินี่จะเยอะไปไหนเนี่ยฮะโอเคห้องที่สองครับผมอันนี้ห้อง Talking ครับผมก็อันนี้ก็สามารถคุยกับเอ่อแอดมินหรือน้องผมได้ครับผมนี่ครับผม Talking here อันนี้น้องผมเป็นคนสร้างห้องนี้ขึ้นมาเพื่อทำการคุยนะครับผมอาห้องวิดีโอครับผมอาจะลืมไปได้ยังไงวิดีโอครับผมเราสามารถเอาวิดีโอจากเอ่อคลิปยูทูบ Facebook Twitter Instagram TikTok อะไรก็ได้ทุกๆอย่างครับผมถ้าอยากจะแชร์ลิงก์ก็แชร์ในห้องวิดีโอได้ครับผมแต่ต้องเป็นวิดีโอนะครับอาอย่าเป็นรูปภาพแล้วกันถ้าเป็นรูปภาพนี่ผมจำเป็นต้องลบนะครับต่อมานะครับนั่นก็คือห้องแนะนำตัวซึ่งสาวกหน้าใหม่ที่เข้ามาแล้วครับผมก็โปรดแนะนำตัวด้วยนะครับว่าคุณนั้นชื่ออะไรเวลาที่แบบว่าเราจะได้คุยกันน่ะจะได้ไม่ต้องงงว่าชื่ออะไรเหรอคุณชื่ออะไรเหรอเพราะว่าผมแบบถ้าถ้าสมาชิกเยอะนี่คืออาจจะลืมชื่อบางคนก็ได้นะ <laughs> ซึ่งผมแบบอ่าผมเป็นคนแนะนำตัวคนแรกก็จะมีชื่อเบสเอ่อชื่อตังๆโบนัสปักกิ่ง จัมป์มาร์คเอ่ออั้นรัตนะข้าวป้างกัสเบคอ่าซึ่งพวกเขาเหล่านี้ครับผมได้ทำการแนะนำตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าบางคนนั้นยังไม่ได้แนะนำตัวก็ตอนไหนก็ได้ครับผมผมรอได้ <laughs> อาจะไปไหนไม่ได้เลยครับผมวิดีโอเกมแม่ซึ่งหลายๆคนนี่คงจะชอบครับผมอะไรที่เกี่ยวกับเกมอยากจะพูดถึงเกมรูปเกมวิดีโอเกมลิงก์เกมอยากจะเอ่อออนไลน์ครับผมก็ที่นี่ครับผมเกี่ยวกับเกมทุกอย่างทุกสตางค์ครับผมไม่สิแทบจะเป็นเหรียญบาทแล้วมั้งเนี่ยหนังและอานิเมะครับผมอา สำหรับเหล่าสาวกที่ชอบภาพยนตร์ หนังสือการ์ตูน อนิเมะต่างๆครับผม ซึ่งห้องนี้ครับผมก็ยินดีต้อนรับครับผมนี่เราจะมีอะไรทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เยอะแยะเป็นอย่างมากครับผมก็สำหรับสายคอหนังต่างๆครับผมก็เข้ามาที่กลุ่มนี้ได้ รูปภาพจะไปไหนไม่ได้เลยครับผมซึ่งรูปภาพเนี่ยโอ้โฮเรามีเยอะมากๆครับผมที่เกี่ยวกับมีมเกี่ยวกับรูปต่างๆครับผมแหม่โอ้โฮแต่ละคนนี่แบบอื้อฮือรูปแต่ละรูปนะโคตรสุดยอดเลยอภิมหามีมต่างๆครับผมซึ่งจะพลาดไปที่ไหนไม่ได้ครับผมก็ต้องมีรูปต่างๆที่เฮฮาปาจิงโกะอะไรประมาณนี้ครับผมอาโดยเฉพาะรูปมีมอย่างเงี้ยพี่ตูนจ้องจะเล่นคุณแล้วนอกเรื่องนอกเรื่อง โอเคลบข้อความออกครับผมเพราะนี่มันเป็นลิงก์ต้องส่งที่ห้องลิงก์ไม่ได้ส่งที่รูปภาพคุณจำเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งครับผมรูปภาพอีกโอ้โฮไปครับผมอ้าวลิงก์อีกโอ้โฮสงสัยงานนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาลบครับผมรูป waifu อาจะที่ไหนไม่ได้เลยสำหรับชาวอนิเมะที่ชอบ waifu ทั้งหลายครับผมผมก็จะประเดิมรูปแรกเลยคุณอาเรียครับผมแต่ละคนก็จะแบบสามารถเอ่อส่งเอ่อรูปภาพเอ่อรูปภาพ waifu ต่างๆอะส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราชอบตัวละครตัวไหนก็ส่งมาได้ครับผมสำหรับสาวกที่ชอบ waifu ต่างๆนั่นเองส่วนห้องสุดท้ายครับผม Hen ก็นะก็ไม่มีอะไรมากครับผมโอ้โฮโอ้โฮบอกเลยใครอยากจะดูของดีก็มาดูกันเอาเองนะมีเยอะครับผมบอกเลยโอ้โฮนี่แทบจะเยอะกว่าห้องรูปภาพแล้วเนี่ย <chuckles> อันเนี้ยเราลงเอ่อสิบแปดบวกได้ครับผมแต่ว่าอย่าลงที่ห้องอื่นห้อง Hentai เท่านั้นครับผม <laughs> เรามีห้องพูดคุยอยู่สามห้องครับผมเรามีห้องพูดคุยทั่วไปครับผมอาครับผมนี่คือห้องพูดคุยทั่วไปของเหล่าปีศาจแดงครับผมนี่จะเป็นห้องแรกนะครับที่ใครหลายๆคนสามารถเข้ามาคุยกันได้ครับผมก็แบบว่ากลุ่มทั่วไปคุยอะไรก็ได้จุ๊จี้จิปาถะหนังอนิเมะเกมเรื่องต่างๆคุยกันได้หมดทุกอย่างทุกรูปแบบครับผมแต่ถ้ามีบางเรื่องที่แบบไม่ควรพูดก็คุยกันหลังไมค์นะไลฟ์สตรีมกับอัดคลิปไม่สามารถคุยได้ <chuckles> โอเคห้องที่สองครับผมนี่คือห้องคุยส่วนตัวสำหรับคนที่แบบว่าลึกลับลึกลับอะไรประมาณเนี้ยนะห้องพูดคุยส่วนตัวเป็นของท่านแล้วครับผมอา <chuckles> อาห้องนี้ห้องนี้ไม่พูดไม่ได้ครับผมห้องพูดคุยระบายความในใจครับผมสำเอ่อไม่รู้ว่าจะคุยอะไรต่อนะเพราะว่าวันนี้จะมาโพรโมตกลุ่มครับผมชื่อแดงๆพวกนี้ครับผมจะเป็นยศผู้ติดตามเหล่าปีศาจแดงนั่นเองครับผมซึ่งใครที่คุยกับผมบ่อยที่สุดครับผมจะได้ยศผู้ติดตามครับผมของผมนั้นจะเป็นยศสีเหลืองครับผมยศสีเหลืองก็หมายความว่าเป็นยศแห่งราชาครับผมเนี่ยโพรไฟล์ผมก็มีมงกุฎด้วยเห็นไหม สีชมพูครับผม ของน้องผมน้องผมนั้นเป็นไอ้นี่ครับผมผู้คุมกฎของลัทธิปีศาจแดงครับผมนี่เห็นไหม แต่ละคนครับผมก็จะมี เอ่อยศแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันครับผม ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับในคลิปนี้ผมขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนเลยแล้วกันพอดีไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแล้วซึ่ง ในกลุ่มของเรานั้นอาจจะมีการอัปเดตอะไรเดี๋ยวค่อยติดตามข่าวสารในกลุ่มของเราแล้วกันครับผมว่าจะมีอะไรกฎใหม่ๆห้องใหม่หรืออะไรใหม่ๆที่ ผมยังไม่รู้ว่าจะเตแต่งเติมอะไรครับผมผมกับน้องผมก็ต้องคุยกันหลังไมค์อีกทีครับผมก็ใครที่เข้ามาในกลุ่มลัทธิปีศาจแดงก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลัทธิใหม่โลกใบใหม่สำหรับจอมมารสีแดงอย่างข้าผู้นี้ฮ่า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  เป็นไงแสดง <laughs> งบหลักยี่สิบแต่เล่นหลักล้านอ่ะ <laughs> โอเคไปแล้วคุณผู้ชม ไว้เจอกัน part หน้านะครับจะเป็นไร ติดตามกันด้วยแล้วกันคุณผู้ชมไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว <laughs>